มาทำบุญ วันออกพรรษา เวลาผ่านไปเร็ว คนที่ไม่ประมาท ไม่มีวันเข้าพรรษา ไม่มีวันออกพรรษา นั้นทุกวันเป็นวันที่เราทำความดี เป็นทุกวันเป็นวันที่เราละบาปกรรมอกุศล ทุกวันเป็นวันที่เราต้องเจริญจิตตภาวนา ไม่ใช่ทำเฉพาะเข้าพรรษา บางคนก็เลิกเหล้าเข้าพรรษา ตั้งใจถือศีลเฉพาะอยู่ในพรรษา บางคนก็ตั้งใจถือศีลแปดช่วงอยู่ในพรรษา อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ดีกว่านั้นทำให้เป็นปกติของชีวิต เวลาคนตาย คนเจ็บ คนป่วย เกิดความพลัดพราก เกิดความทุกข์ในใจ มันเกิดได้ทุกวัน วันไหนก็ตายได้ วันไหนก็ป่วยได้ วันไหนก็เกิดความพลัดพราก เกิดความผิดหวัง เกิดความทุกข์ใจ เกิดความเดือดร้อนใจได้ มันเกิดได้ทุกวัน เราก็ต้องมีความดี ทำดีละเว้นบาปกรรม เจริญจิตตภาวนา ต่อสู้สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทำทุกวัน ไม่ใช่ทำเฉพาะอยู่ในพรรษา โดยเฉพาะพระเรา พรรษานอกพรรษาเราก็ทำเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไป เพียงแต่ในพรรษา ถ้าจะมีข้อบังคับให้เราต้องอยู่ณอาวาสให้ครบสามเดือน ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็อยู่จำพรรษาให้ครบสามเดือน ยกมียกเว้นมีเหตุจำเป็นอาจจะไป นะ คุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วย ครูบาอาจารย์เจ็บไข้ได้ป่วยนะสหธรรมิกนะต้องการมีความกระสันอยากจะสึกขาลาเพศ หรือมีเหตุจำเป็นทายก มีศรัทธานิมนต์ มีเหตุจำเป็นเราก็สัตหะไปได้ นอกนั้นเราก็อยู่ประจำวัดวาอารามจนครบสามเดือน วันนี้เป็นวันที่ครบสามเดือน เราทำเป็นปกติ มีเป็น ข้อวัดปกติของพระเราญาติโยมเราก็เช่นเดียวกัน ออกพรรษาแล้วสิ่งที่เราทำความดีในพรรษาเป็นสิ่งที่เริ่มต้นจุดเริ่มต้น เราก็ทำต่อเนื่องไป คนที่ทำความดีทำให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนาแล้วแล้วเราก็ทำต่อเนื่องไป นะความตายเกิดได้ทุกวันอย่าเลือกวันที่ทำความดี อย่าเลือกวันที่ละบาปกรรมอกุศลอย่าเลือกวันที่ภาวนานะเราทำทุกๆวัน นะทำจิตของเราให้มีความตั้งมั่นขึ้นมาให้ได้ นะสร้างจิตดวงนี้เกิดปัญญาขึ้นมาให้ได้ ความตายรออยู่ข้างหน้า ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็รอเราอยู่นะความพลัดพรากความทุกข์นะรออยู่กับเราข้างหน้านะทุกๆคนเหมือนกันหมดต้องเจอ นะถ้าเราไม่มีกำลังจิตเพียงพอ วันหนึ่งเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆนะเราทนไม่ได้นะทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ นะวันหนึ่งเราต้องพลัดพราก ความตายปรากฏขึ้นมานะเราไม่มีหลักเกณฑ์ในจิตในใจทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ นะหรือว่าสิ่งที่ปรากฏข้างหน้าวันหนึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจไม่สมหวังนะจะปรากฏขึ้นมาตลอดถ้าเราไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เราก็ทุกข์ร้อนเดือดร้อนตลอด นะอย่าคิดว่า ใจเรายังมีกำลังกำลังพอนะวันหนึ่งเจ็บป่วยหนักๆต้องพลัดพราก คนที่กำลังใจไม่ถึงนะคนนั้นเดือดร้อนแน่ ยิ่งยึดมั่นถือมั่นหนึ่งยังมีอยู่มากอยู่ในใจเรา นะยิ่งปล่อยวางไม่ได้เลย นะลองเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆดูเรามีความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจไหม เกิดความที่ไม่ได้ดังใจ เกิดความพลัดพรากนะที่ระหว่างในชีวิตเรา ดูจิตเราเป็นยังไงปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้เร็วแค่ไหน แล้วถ้าความตายปรากฏเฉพาะหน้าเรานะเราจะอยู่อย่างสงบร่มเย็นได้ไหมนะเป็นแบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นฝึกหัดมากๆเราจะเห็นเอง เรานั่งภาวนาเป็นหนึ่งชั่วโมงบางคนก็เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนะเวทนาทุกขเวทนาทางกายปรากฏขึ้นมาเราเป็นยังไงบ้าง นะเราอยู่นานๆมากกว่านั้นไปร่างกายเกิดทุกขเวทนาเราเดือดร้อนไหม นี่เป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นเผื่อที่เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆนอนอยู่โรงพยาบาลนะไม่มีแรงจะดิ้นเราจะอยู่กับสภาวะนั้นได้ไหมอยู่อย่างจิตที่ผ่องใสได้ไหมเป็นแบบฝึกหัด ถ้าอย่างน้อยเรามีความสงบจิตสงบใจ พอปล่อยวางความทุกข์ได้ชั่วคราวก็น่าเป็นเริ่มต้น เราฝึกหาสติให้ต่อเนื่องจนจิตเกิดความตั้งมั่นเป็นสมาธิเราก็สามารถปล่อยวางนั้นได้มานานขึ้นมากขึ้นจิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ นะฝึกหัดบ่อยๆยิ่งถ้าเป็นปัญญาเข้าใจความเป็นจริงของรูปนามกายใจของธาตุขันธ์อันนี้ถ้าเข้าใจความเป็นจริงด้วยจิตของเรา ไม่ใช่เข้าใจด้วยความคิดนึกปรุงแต่งสมอง ความคิดนึกปรุงแต่งระดับสมองที่เราฟังธรรมะเราปล่อยวางกิเลสได้บ้างแต่ไม่สามารถปล่อยได้โดยสิ้นเชิงเราต้องใช้กำลังสติสมาธิปัญญาเข้าไปปล่อยวางเราให้เห็นความเป็นจริงรูปนามกายใจมันคือก้อนทุกข์ นะไม่ได้สิ่งที่ดีงามรูปนามกายใจนี่ก็เปลี่ยนแปลงไป รูปนามกายใจนี่ก็บังคับบัญชาไม่ได้ภายนอกภายในนะเป็นก้อนทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้มีแต่ความเปลี่ยนแปลงนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะถ้าเราเข้าใจโดยจิตของเราเองจะเริ่มจางคลายความยึดมั่นถือมั่นเมื่อจางคลายความยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ก็จะลดน้อยลงไป นะฝึกหัดให้มากๆญาติโยมที่ไม่เคยฝึกหัดจิตตภาวนานั้นเริ่มต้นให้มีสติก่อนเป็นเบื้องต้นสติเป็นสิ่งที่เป็นธรรมะที่มีอุปการะมากเป็นบาทฐานเบื้องต้นในการฝึกทุกๆขั้นตอนนะแค่เรามีสติจิตเราร่มเย็นขึ้นอีกมากมายสติคือความระลึก ไม่เผลอ นะมีสัมปชัญญะ เรียกว่าความรู้สึกตัว นะให้มีความระลึกรู้อยู่ที่ใจตัวเองตลอดอยู่ที่กายก็ได้อยู่ที่ใจก็ได้การระลึกรู้อยู่ที่กายโดยเนื้อแท้ก็ต้องมาต้องการให้มารู้ที่ใจเราเพราะความทุกข์เวลาเกิดเกิดที่ใจ สิ่งต่างๆความทุกข์เกิดที่ใจกิเลสก็เกิดอยู่ในใจเราถ้าเรายังหาใจของเราไม่เจอเราไม่รู้เรามันอยู่ตรงไหนรู้ว่ามีปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาทุกข์เหลือเกินแต่เอาความทุกข์ออกจากใจไม่ได้ นะกิเลสปรากฏขึ้นมาแล้วก็ทำตามกิเลสไปไม่รู้ว่ากิเลสก็ออกมาจากใจเรานะการจะมาหาใจเรานะหรือเบื้องต้นที่เรียกว่าสมถกรรมฐานคือให้มีสตินะจดจ่อกับสิ่งหนึ่งต่อเนื่องเราจะหาใจตัวเองได้พบ เอาสติคือความระลึกมาระลึกคำว่าพุทโธ พุทโธนะท่องไปหรือเอาสติความระลึกของเรามาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ นะหรือเอาสติบริกรรมพุทโธพุทโธท่องไปสติคิดสิ่งหนึ่งต่อเนื่องทำให้ต่อเนื่องเมื่อมีความคิดอื่นปรากฏเราก็ทิ้งความคิดอื่นกลับมาบริกรรมคำว่าพุทโธกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกทำบ่อยๆสติที่เราเคยขาดไปขาดช่วงไปเริ่มปฏิปต่อต่อเนื่องขึ้นมา มีอารมณ์เดียวสติจดจ่อกับกรรมฐานคำว่าพุทโธ มีสติจดจ่อกับลมหายใจเข้าออกเนื่องนานต่อเนื่องไป นะเป็นความสงบขึ้นมาจากที่เคยฟุ้งซ่านคิดไปเรื่องอื่นนะกลับมามีสติอยู่กับคำคำหนึ่งกับกรรมฐานที่เราทำการ ฝึกหัดกรรมฐานแบบนี้เป็นอุบายทำให้จิตเกิดความสงบเกิดความตั้งมั่นขึ้นมา จิตปกติเราเป็นจิตที่ฟุ้งซ่านออกไปนะคิดไปทั่วแล้วเรารู้ไม่เท่าทัน แต่ถ้าเรามีสติอยู่ในสิ่งสิ่งหนึ่งในกรรมฐานอย่างต่อเนื่องนะเมื่อคิดไปเรื่องอื่นเราจะรู้เท่าทันว่าตอนนี้เราลืมกรรมฐานละไหลไปในโลกแห่งความคิด นะเรากลับมาอยู่ในกรรมฐานเราต่อเนื่องจิตนี่ก็เริ่มเก่งขึ้นมีสติที่แก่กล้าต่อเนื่องขึ้นไปเกิดเป็นความสงบเกิดเป็นความร่มเย็นของจิตใจเราไม่วุ่นวายเหมือนแต่ก่อนซึ่งเมื่อเกิดความคิดเราไหลไปตามความคิดคิดดีคิดไม่ดีคิดบั่นทอนคิดน้อยเนื้อต่ำใจนะคิดทำร้ายทำให้เราเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายนะคิดให้เราเกิดความเศร้าหมอง นะความคิดต่างๆเหล่านี้เรารู้เท่าทันเราปล่อยวางเป็นเบื้องต้นด้วยการมีสติใจเราก็ร่มเย็นขึ้นมาขณะหนึ่ง เราฝึกสติต่อเนื่องไปสติไม่ขาดสายนะจนกลายเป็นความตั้งมั่นของจิตที่เรียกว่าสมาธินะเป็นจิตที่ไม่ไหลไปตามอารมณ์และสติ เป็นสติที่ต่อเนื่องยืดยาวออกไปเป็นความสงบตั้งมั่นขึ้นมานะจิตไม่ไหลไปตามอารมณ์เป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะมีความระลึกรู้สึกตัวอยู่ที่ใจตัวเองตลอดเวลาด้วยความวางเฉยจิตรู้เด่นขึ้นมาท่ามกลางอกเรานะไม่ต้องเข้าไม่ต้องออกเป็นความรู้เด่นอยู่อย่างนั้นนะจิตที่มีสมาธินี้นะยิ่งมีความหนาแน่นมั่นคงไม่ไหลไปตามอารมณ์ความทุกข์ปรากฏขึ้นมาขณะนั้นก็ดับเพราะว่าจิตดวงนี้ไม่ไหลไปตามพอรู้ว่ามันมีปรากฏการสิ่งใดปรากฏขึ้นมานะสิ่งจิตที่ตั้งมั่นนี้นะไม่ไหลไปตามนั้นสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นความตั้งมั่นของจิตที่ปรากฏขึ้นมานะฝึกหัดให้ต่อเนื่องขึ้นไปเมื่อมีความชำนาญในสมาธิจิต เอาจิตที่มีสมาธิกลับมาค้นคว้ากายใจของเรา ก็จะเห็นดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชาไม่ได้อนิจจังทุกขังอนัตตารูปนามกายใจนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นเพราะมันคือก้อนทุกข์เมื่อเรากอดกองไฟตลอดเวลาความทุกข์ไม่มีวันจางคลายไปได้ถ้าเรารู้เหตุว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปยึดมั่นถือมั่นก็เปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้จิตจางคลายความยึดมั่นถือมั่นจนที่สุดเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นหนทางบัณฑิตเป็นหนทางที่ผู้ที่มีปัญญาเป็นหนทางที่ผู้ที่ใฝ่ธรรมะผู้ที่ปรารถนาความพ้นทุกข์พึงจะดำเนินนะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปทำความดีละเว้นความชั่วเฉพาะในพรรษานะชีวิตที่เหลือของเรานะเราทำตลอดต่อเนื่องไป ทำให้มากเจริญให้มากนะความดีเหล่านี้ผลที่เราประพฤติปฏิบัติย่อมปรากฏขึ้นมาในใจเราเบื้องต้นเป็นความร่มเย็นต่อไปเป็นความตั้งมั่นของจิตที่สุดก็เป็นการปัญญาเพื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น